สวัสดีเพื่อนๆที่เคารพรักทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะท่อคันเบ็ดนะครับ คันเบ็ดผมสั่งมาจากร้านค้าออนไลน์นะครับ จากทาง Lazada นะครับ เป็นคัน Elektra Shooter Rapid กับ Elektra vgor เป็น weight อ่า ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับ ใช่ป่าวะ ไม่ใช่นะครับ ศูนย์จุดแปด ถึง สอง ครับ เป็นคันสปินทั้งคู่เลยนะ อันนี้ ส่วนคัน Vigor เนี่ย เขาจะไม่ใช่ solid นะครับ เขาเป็นกราไฟต์เอ็กคอร์นะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันนะครับ ว่าจะสวยหรือเปล่านะส่วนคันนี้เป็นคัน Elektra vgor นะครับ นี่ครับ เป็น blank กราไฟต์นะครับ เอ็กคอร์ทั้งเส้นนะครับ blank เล็กมาก เล็ก เล็กมากเลยนะครับ เบามากเลย เนี่ยฮะ เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ แกะอันนี้ออกให้หน่อยดิ ที่มันหุ้มไกด์อะส่วนนี่เป็นอีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็น Shooter Rapid นะครับ เป็นแบรนด์ของ Elektra นะครับ Japan Tackle ผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ มันว่าการต่อสู้ของของญี่ปุ่นนะ ประมาณนี้ เราลองมาแกะดูนะครับ นี่ คันนี้เป็นคัน Rapid นะครับ เล็กมาก ดู blank กับนิ้วก้อยครับ สังเกตดูครับ เล็กกว่านิ้วก้อยอีกนะครับ Rapid Shooter Solid Game นะครับ ดู resist ครับ resist สวยมาก คันนี้จะเป็นคัน solid นะครับ เป็นคันท่อนเดียว ให้ดูกันชัดๆนะครับ blank จะออกสีม่วงๆกลมๆนะครับ สีกรมท่าครับ ก็สวยดีนะครับ ออกออกจะออกแนวม่วงๆนิดๆ แต่ blank สวยมากเล็กมาก นี่ครับ ที่ไกด์จะเป็นฟูจินะครับ เดี๋ยวลองแกะดูนะครับว่าไกด์สวยไหม ลองแกะดูสักตัว นี่ครับ เป็นไงครับ เพื่อนๆ เป็นไกด์ทรงเคนะครับ ดูดิ สวยมาก ลงทะเลได้สบายเลยนะครับ ไกด์ฟูจิเขารองรับอยู่แล้วนะครับ มันเป็นคันตกปลาทะเลนะครับ ยังมันก็ต้อง มันก็ต้องทนน้ำเค็มได้ดีกว่าอยู่แล้วอะเนาะ สีม่วง สีออกแนวม่วงๆน้ำเงินน้ำเงิน บอกไม่ถูกนะครับ ดูทุกคันก่อนนะครับ เพราะว่าตั้งแต่สั่งมาก็ยังไม่ได้แกะดูเลยนะครับ ว่า มีอะไรชำรุดหรือเปล่า ไป เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆกันนะ นี่ครับ ใกล้ๆนะครับ คันนี้จะเป็น Elektra vgor นะครับ ตัวนี้ไกด์จะไม่ใช่ฟูจินะครับ แต่แบงค์เป็นลาย X-Con นะครับ คันนี้จะ ชอบแบบ sensitive ดีหน่อยๆนะครับ มัน เพราะคันมันจะ ไม่ยวบนะครับ ความสวยครับ ส่วนคันนี้จะเป็นคัน Elektra Rapid Shooter นะครับ Resist นะครับ เป็น Resist แต่งนะครับ อันนี้แบงค์ของเขานะครับ แต่นี่ครับที่เด็ดอยู่ที่วงไกด์ของเขานะครับ เป็นไกด์ฟูจินะครับ Solid Game นะครับ คือ ทั้งสองคันนี้นะครับ จะเป็นเวท พี อี ศูนย์จุดแปด ถึงสอง เหมือนกันทั้งสองคันนะครับ เพราะว่า อ่า เราจะไปทำการ ตกประมาณ light jig นะครับ super light jig ประมาณนี้ เหยื่อประมาณ สี่สิบถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ คือ weight เท่ากันเลยนะครับ สองคันนี้ ที่คันก็จะมี เขียน Elektra Japan Tackle นะครับ เดี๋ยวกล้องมันไม่โฟกัสนะครับ Elektra Japan Tackle Rapid Shooter Solid Game นะครับ โอ้แต่ blank เล็กเล็กมาก เล็กมากจริงๆครับ นี่ฮะ blank เท่าๆกันเลยนะครับ ระหว่างสองคันนี้ เทียบดูกันชัดๆ แต่ช่วงช่วงท้ายของคัน อ่า vgor จะยาวกว่านะครับ นะฮะ vgor จะยาวกว่าเล็กน้อยครับ แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ถ้าชอบแบบว่า สายเหนียว ก็ต้อง solid ครับ แต่ถ้าเอาแบบเอามัน ได้อารมณ์ถึง feel ก็ต้องเป็นคันกาไฟครับ คือถ้าเราดูกลางวันเนี่ยมันจะไม่ชัดขนาดนี้นะครับ อันนี้มันมันแบบว่า มันขึ้นแสงมากเลย กาไฟอ่าลายเอ็กคอร์นะครับ ทั้งเส้น เป็น resist แต่งนะครับ มีเขียนว่า Elektra นะครับ ส่วนคันนี้ไม่มี คัน Rapid ราคาใกล้เคียงกันครับ ไม่ต่างกันมาก ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบก็ ไปลองจัดได้นะครับ พันกว่าบาทครับ คือเรานานๆจะได้ไปตกทีนะครับ เราจะไปลงทุนซื้อคันแพงๆ มันก็กระไรอยู่นะครับ ไม่มีตังค์อะครับ นักรบงบน้อยก็ต้องประมาณนี้ครับ ยอดครับ โดยส่วนตัวถูกใจมากครับ เดี๋ยวผมจะลองประกบกับรอกให้ชมกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นรอกเบอร์ ห้าพัน นะครับ G-Max Rampage ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็น Nazi เบอร์ สี่พัน เดี๋ยวลองใส่ดูนะ ลองประกบกันดู ก็ ก็ดูสมส่วนอยู่นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป พอดีเลยนะครับ เราเราจับเราหนีบแบบนี้นะครับ คือพอดีเลยครับ ไม่ไม่ไม่เล็กเกิน ไม่ใหญ่เกินนี่เบอร์สี่พันนะครับ เวลาเราไปจิกมันก็ต้องอยู่แบบนี้อยู่แล้ว นี่นะครับ อันนี้จะเบอร์สี่พัน ส่วนคันนี้เดี๋ยวลองใส่คู่กับเบอร์ห้าพันดูนะครับ เพราะว่าสองคันนี้แบงค์มันเท่าๆกัน แบงค์ขนาดเท่ากันนะครับ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบคันนี้ไปเลย นี่ครับ เบอร์ห้าพัน ซึ่งก็พอดีนะครับ ขนาดกลางๆ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปตัวนี้ ไม่น่าเกลียดนะ นะฮะเดี๋ยววางให้ชมกันชัดๆนะครับ นี่เบอร์ห้าพัน ใส่แล้วเป็นไงครับ คือนี้จับแบบมือเดียวสบายๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ห้าพันนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเบอร์สี่พัน นี่ฮะ ก็จะอยู่แบบนี้ เราก็จะหนีบอยู่อย่างนี้ เบามากครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ หากเพื่อนๆถูกใจก็ไปจัดกันได้เลยนะครับ ราคาประมาณพันกลางๆนะครับ เรานานๆจะได้มีโอกาสไปสักทีหนึ่งเราจะไปลงทุนอะไรมากมายนะครับ ราคาขนาดนี้กำลังดี พอเราตกกลับมาเราก็เอามาเช็ดล้างสักหน่อย ก็ไม่เป็นไรแล้วครับ เก็บไว้ดีๆ มีโอกาสคราวหน้าเราก็คว้าไปตกกันได้อีก วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย